สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันมื้อนี้อยู่ที่นาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย อยู่ที่ไฮ่ที่นาคือเก่า มื้อนี้เฮาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอ่อมกบ แกงอ่อมกบสูตรเผ่าผู้ไท ทางเผ่าผู้ไทเขาเจ้า อันแกงอ่อมกบ เขาเจ้าสิเผาเสียก่อน เจ้าสินิยมเผา เผาแล้วจึงค่อยไปอ่อมไปแกง มันจั่งหอมพี่น้องเอ้ย หอมมันก็แซ่บ มันก็สูตรไผสูตรมันเนาะ สูตรของเผ่า เผ่าเพอเผ่ามันพี่น้องเอ้ย สวัสดีตอนยามใกล้เที่ยง เฮ็ดอาหารเที่ยงท่าพ่อบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เฮ็ดกิน เฮ็ดอันนั้น แกงอ่อมกบสู่พ่อบ้านเพิ่นกิน ถือลอบพี่น้องเอ้ย พ่อบ้านเพิ่นไปยามน้ำหมาน พอได้อยู่ได้กิน หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา <laughs> ลิ้นกะพันพี่น้อง <laughs> เผาซะก่อน เหลืองอู้หุย กลิ่นหอมหอมเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินอ่อมกบนำกัน เมนูอ่อมกบสูตรเผ่าผู้ไท อ่อมกบตัวใหญ่ๆ ตัวบักเอฟเลยล่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศคักมื้อนี้ดี อากาศเย็น เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา ชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านพร้อมเพื่อเป็นอาหารพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า นอนไฮ่นอนนาพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่า เฝ้างัวเฝ้าควาย เฮ็ดอ่อมกบสู่พ่อบ้านเพิ่นกิน เฮ็ดอาหารเที่ยง ก่อนที่เฮาละเฮ็ดโคกะ เอาหางตะไคร้พี่น้องเอ้ย หางตะไคร้หูกถูให้มันขาว มันจั่งหอม แต่ว่ากบไม่ไข่ แล้วว่ากบกินปลาพี่น้อง ท้องบักใหญ่หนึ่งเบ่งอ่างล่างเลย ฮะ ว้าว แม่ไข่อยู่ป่ะ โอ้ บ่แม่นแม่ไข่พี่น้องเอ้ย กินปลา ปลาเต็มท้องเลยนี่ อ๋อ มันเด้อพี่น้องเอ้ย มันกบเหลืองอำซามอยู่ โอ้โห ตัวใหญ่สุดยอดเลย ตัวบักเอฟนึกว่าแม่ไข่ไปอิ่มป๋า กินป๋าพี่น้องเอ้ย โอ้โห มันเต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย แกงอ่อมกบใส่ผักอีลาก ใส่ผักอีลากหรือว่าผักสะไล ว่าภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นว่า มะระขี้นก ผักมะระขี้นกพี่น้องเอ้ย ผักอีลาก แต่เป็นเผ่าผู้ไทยข้อย ผักอีลาก มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ว้าว สุกแล้ว แกงอ่อมกบใส่ผักอีลาก หรือว่าผักมะระขี้นก อุ้ย หอมมากเลย ส่งกลิ่นหอมมากเลย มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ว้าว หอมมาก เสร็จแล้ว